Bro.
อ๋อ
Wait, let's check it out. Wait. แต่แสงมันไม่สวยแล้ววะ Bro, do you know how to count the shutter?
ไม่รู้
Huh?
ไม่รู้ไม่รู้
Bro, how to count the shutter, but let me show you some. Two, three, and this four.
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรวะ
dim หน้าจอ
เอา เฮ้ย เอาอะไร ดูไลฟ์สดเหรอ
เออ dim หน้าจอ นี่ถามจริงรู้ป่ะ
โอ้ก็เมื่อกี้มึงบอกว่าจะไลฟ์สดแต่กูไม่คิดว่าจะไลฟ์สดจริง
ไม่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 เมื่อกี้ถ่ายรูปไงถ่ายรูป
ฮะ อ๋อ It's you know what? This is the first time that we like บอกว่า
อืม นี่หน้าเนียน First time in forever มันดึงคนเข้ามาไลฟ์เนี่ย
No, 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 no.
Why?
ฮะ
Why not?
เน็ตนายไม่ได้ดีขนาดนั้น
ไหนดูคอมเมนต์หน่อย ง่วง ไลฟ์จนกว่าเครื่องจะขึ้นแล้วมันก็จะตัดไปเองนะ ใช่ ฮะ
ใช่มันจะไม่ตัดไปเองเว้ย
ฮะ
พอเครื่องมันขึ้นใช่ปะพอเราออกไปอ่ะ มันจะบอกว่า pause
เอาเหรอ pause เหรอ
ใช่แล้วก็มันก็จะอยู่ในไลฟ์สดต่อไปเรื่อยๆใช่
เอาเหรอก็จนกว่าเราจะถึงไทยเลย
แต่มันจะไปปิดเว้ย
เอาเหรอแล้วไปถึงไทยก็คือ continue เหรอ
ใช่
โอเคงั้นไม่ดี <laughs> อะไรเนี่ยอินเดียนาโจนนะ ใส่แว่น
โอ้
ใส่แว่นนะใส่แว่นพ่อแจ็คหน่อย Damn นี่แหละ airport look ต้องแบบนี้ Where are you going? Where are you going? นะเขาบอก Where are you going? ไปไหนไปไหน
Going to your heart.
เฮ้ย
Hey.
มุกเยอะ History มุก มุก of histories.
You know the <laughs> difference between
<laughs>
history and you.
No.
Let me tell you, history is past, but you're my future.
<laughs>
Smooth like butter.
Smooth.
Like butter.
Smooth เกิน
Oh, marry me, marry.
เออ marry me.
Marry me. Marry me. <laughs> มันเหมือนอ่ะ marry me. Marry me.
Marry me.
Marry. ทำไมมันใช่ทำไมมันแบบบังคับนิ้วงางไม่ได้วะ
Oh, marry me. เออ ใส่แว่น
วาสนาผู้ใดเนาะเป็นอะไรวิธีการได้ปะวะ
เออไหนลองดิ
สมมติว่าขอเข้า
Hello 5K 5K viewers today. Hello 5K. เอ้ยไหนไหนเอาจอมาดูดิทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้วะ
เนี่ยดูดูให้ดูดิให้ดูให้ดูจอ What is this? ทำไมจอเล็กขนาดนั้น
เราต้องทำไงวะ
กดจอยมาดิ
ไหนวะ How though?
Press join, bro. Press join.
Send a gift. <laughs>
<laughs> ไม่มี gift ไม่มี coin
Send a gift. โอ้
มันคืออะไรบ้าง เครื่องบินเหรอ
อะไรพิเศษ
ไอ้เนี่ยมีคนอยากมา
เอ้ยเข้าอะไรวะโอ้ยยากว่ะ
IG Live อะ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารการบินไทยสายการบินสมาชิกสตาร์ไลน์ร่วมกับสายการบิน
เนี่ย
อันนี้เหมือนไลฟ์อันนี้เลยอะ
และไทยสมาย
ในแอปพลิเคชันหนึ่ง
กับตันสมชิด และลูกเรือทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารสู่การเครื่อง
อ๋อเนี่ยมาละ
เอ้ยลอง accept ดิ
เทพ
เฮ้ย
โดยเราใช้เวลาบินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นเวลา3 อากาศยาน5นาทีเป็นเวลา3ชั่วโมง5นาทีครับการบินไทยเป็นการบินตลอดปีการบินไทยเราการบินจะระงับการบริการดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า
เนี่ยแคมรา
8 ปี
เนี่ยแคมรา
แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 8 ปีอนุญาตในการดื่มแอลกอฮอล์มาโดยแม้อนุญาตให้ท่านผู้โดยสารนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มา
ตื้อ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 ได้ไปเลย
เองในระหว่างเที่ยวบินครับ เราทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนี้
ได้วะ เน็ตหมดแน่เลย
ครู่ตลอดเที่ยวบินนี้
เออ เพิ่งเติม
เน็ตหมดแน่เลย
และอีกสักครู่เราจะตรวจความเรียบร้อยภายในห้อง
เออ
เพิ่งเติมเน็ตมาแต่หมดอีกแล้ว
โดยสาร เพื่อความปลอดภัยกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือ
ออกจากไลฟ์ก่อนแล้วกัน เน็ตไม่ดี
โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วส่งสัญญาณกรุณาเปิด กล่าวด้วยครับขอบคุณครับ
ไหนวันนี้มีอะไรกินบ้าง วันนี้มีอะไรบ้าง
นัทชัย คุณนัท ชัยครับวันนี้ก็
Good afternoon, ladies and gentlemen.
มี อาหารเป็น
Welcome aboard Thai Airways International, a member of Star Alliance.
main course เป็นกุ้ง ลายเสือและปลากระ พงผัดซอสต้มยำแห้งครับเป็นอาหารไทยหรือว่าจะเป็น
Together with EVA Air,
ลูกชิ้นเนื้อลายซอส demi-glace
Lufthansa, and Thai Smile Airways.
นี่
demi-glace
Welcome to
demi-glace
มีกลาส
on board
อาหารไทยมี
ใช่พร้อมลิง
E6
ลิง ซอสเพสโต้หน่อไม้ฝรั่งผัดเนยแล้วก็
Bound for Bangkok.
พริกหวานแยก
The flight time Kuala Lumpur and
อื ม
ต้มไก่
3 hours and 4
มอ มอน กีมันฝรั่ง
The consumption of your own alcoholic
คืออะไร วะ
ไม่รู้อะ แครอทหน่อไม้ฝรั่ง
beverages is not permitted.
ไม่เนี่ย
We wish you a pleasant flight,
มอนอกกี มันฝรั่งแครอทหน่อไม้
and a few minutes we will perform a
อะไรคือมอนอบ
ฝรั่งอบเนย
final safety check.
กี
Please follow the safety instructions given by our cabin crew.
กูไม่รู้ อะไรคือมอนอกกีวะ
All mobile phones and transmitting portable electronic devices
งั้นข อ meatball แล้ว กันนะ meatball
must be set to the flight mode
อะไรนะครับ
or turn off at this time.
meatball ฮะ
Thank you.
เอาไม่บอกสุกขอเป็น rare หรือ medium rare หรือว่าแบบ
อ๋อ meatball ต้องสุกดิ <laughs> นั่นแหละแหละน่าจะตุย แหละน่าจะตุยอยู่ meatball
ครับโอเค
เนี่ย
แล้วหน่อไม้ฝรั่งนี่จะเป็นฝรั่งแบบไหนดีครับ ฝรั่งประเทศไหนดีฝรั่งประเทศไหนดี
มีแบบไหนบ้าง
มีฝรั่งแบบอังกฤษอเมริกา
สีขาวเออไอ white asparagus แล้วกัน
ฮะ
white asparagus หน่อไม้ฝรั่งแบบอันนี้ white asparagus อะ ที่แบบเขากินกับสเต็กอะที่เป็นแบบอันใหญ่ๆอะ
อ๋อพอดีบนเครื่องไม่มีค่ะต้องไปปลูกก่อน
ใหญ่ๆเอ้ยโอ้โหเศร้า
ไม่มีครับ
เอ้ย มีคนนอนข้างๆข้างหลังมีคนนอน
ผมเนี่ยนอนข้างๆเฮ้ยเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ได้ครับได้ ครับผม ได้
Safety check at your station.
เอาละเหยียดขาไม่ได้ละ
อะไรนะ
เหยียดขาไม่ได้นะ โอ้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  โอ้ยโอ้โห เป็นไรไหมครับเป็นไรไหม ใส่แมสด้วย
ครับผม
รถสายไหนเลย
แพ้ เออ
ใส่เข็มขัดใส่เข็มขัด
เสร็จแล้ว ก็ดูดิ
ปิดดีกว่า
โคตรโคตร สาวสองหนึ่งโคตรโคตรเออเกิด
นี่ ปิดดีกว่าปิดดีกว่าเดี๋ยว เขามาบอกเอ้ยนะห้ามเล่นโทรศัพท์ปิด
เออใช่ใช่ใช่ใกล้ขึ้นเครื่อง
ใกล้ขึ้นเครื่องแล้วปิดก่อนนะ bye bye
เออ
ไอ้ยทำไมมันแรงจัง bye bye ไปละ